อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 407 ออกเดินทางในยามค่ำคืน ฉินเฟิงถูกตรึงด้วยสีหน้าและสายตาของคนเหล่านี้ ใบหน้าของเขาเริ่มแสดงออกถึงความจริงจังมากขึ้น ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ฉินเฟิงยื่นมือไปทางเจิ้งเฉียนและกล่าว ผมไม่กล้าให้สัญญาเรื่องอนาคตแก่พวกคุณ แต่ในปัจจุบันผมขอสัญญาแก่ดวงวิญญาณของผู้การรัฐเกาว่าจะชำระความคับข้องใจนี้ให้แก่เขา ขอให้คุณมั่นใจเถอะว่าคุณจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจในวันนี้ เจิ้งเฉียนยิ้มท่าทีของเธอเหมือนจะร้องไห้ ขอบคุณ เจิ้งเฉียนยื่นมือ shake hand ฉินเฟิง จากนั้นฉินเฟิงก็จัดการเรื่องราวบนอุปกรณ์สื่อสาร เพิ่มเจิ้งเฉียนเข้าร่วมกับกองทหารรับจ้างเฟิงหลี ฉินเฟิงปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งตนลงมาเป็นรองหัวหน้า อยู่ในระดับเดียวกับเฉินเซี่ยงเหตุผลก็เพราะปัจจุบันเจิ้งเฉียนคือผู้ใช้พลังเลเวล C และกลุ่มคนที่เข้าร่วมภายหลังคือคนของเกาหยูคัง ดังนั้นต้องการผู้นำที่ไว้วางใจ ส่วนเรื่องที่ว่าการรับอีกกองกำลังหนึ่งเข้ามา มันอาจส่งผลต่อการแบ่งพรรคแบ่งพวกในกองกำลังเฟิงหลีในภายภาคหน้า ฉินเฟิงคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ นั่นเพราะอัตราการยกระดับของคนเหล่านี้ไม่มีทางสู้ฉินเฟิงได้ อย่างไรก็ตามแม้จะอยู่กองกำลังเดียวกันแล้ว แต่ฉินเฟิงก็ยังเอาร่างของจักรพรรดิสัตว์ร้ายที่เกาหยูคังออกล่าออกมา ตามข้อตกลงก่อนหน้านี้บวกกับเรื่องที่ไปหลีเป็นคนกำจัดจักรพรรดิสัตว์ร้าย วัตถุดิบของมันเลยถูกแบ่งสัดส่วนเป็น5 ต่อ 5 แก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายมอบให้เจิ้งเฉียนไป นั่นเพราะไม่ว่าจะในอดีตหรือจากนี้ไปเจิ้งเฉียนคงทำงานหนักไม่น้อย ในความเป็นจริงเกาหยูคังต้องการโอนเงินทั้งหมดมาฝากไว้กับเจิ้งเฉียน มิฉะนั้นคงไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากด้วยกำลังภายใน หากเจิ้งเฉียนไม่เอ่ยคำใดเธอย่อมสามารถเบิกเงินออกมาได้โดยไม่มีใครทราบ อย่างไรก็ตาม เธอกลับนำเงินเหล่านั้นไปซื้อ แก่น ability จักรพรรดิสัตว์ร้ายกว่า 9 ชิ้นจากบ้านประมูลกลุ่มหวนซ่งในราคาที่สูงลิ่ว ในประการชาตงแก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายสามารถก่อให้เกิดความวุ่นวาย การต่อสู้แย่งชิงกันได้เลยทีเดียว เนื่องจากที่นั่นมีทรัพยากรจำกัด อย่างไรก็ตามในเมืองหลงฉวนแก่น ability จักรพรรดิสัตว์ร้ายได้กลายเป็นสินค้าสุดฮิตที่วางขายกันทั่วไป แน่นอนไม่ใช่ว่าไม่มีพ่อค้าคนไหนต้องการนำเอาแก่น ability สัตว์ร้ายออกไปขายในสถานที่ห่างไกล แต่ผลของการกระทำเช่นนั้นจะชักนำพวกเขาไปสู่อีกสองเหตุการณ์ หนึ่งคือถูกลอบสังหารและชิงสมบัติไป อีกเหตุการณ์คือไม่สามารถทำราคาขายสูงๆได้ แต่ปัจจุบันเนื่องจากการปรากฏตัวของเผ่ากริม แก่น ability จักรพรรดิสัตว์ร้ายเลยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของเลเวล D แน่นอนของพวกนี้สำหรับเจิ้งเฉียนแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก แต่สำหรับสมาชิกผู้ใช้พลังของเกาหยูคัง หากทั้งหมดได้รับแก่น ability จักรพรรดิสัตว์ร้าย ตราบใดที่ดูดซับมันประสิทธิภาพในการรบของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การกระทำนี้เล่นเอาเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามสมาชิกทางฝั่งเขามีจำนวนค่อนข้างมาก มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉินเฟิงจะช่วยพวกเขาแก้ปัญหานี้ ทั้งหมดคงต้องขึ้นอยู่กับผลงานในอนาคตแต่กระนั้น การได้ติดตามร่วมรบไปกับฉินเฟิงและไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไป ขอแค่6 เดือน ทางฝั่งพวกเขาก็น่าจะสามารถเก็บเงินมากพอที่จะซื้อแก่น ability จักรพรรดิสัตว์ร้ายให้แก่ตนเองได้ โดยเฉพาะตอนนี้หากเข้าร่วมปฏิบัติการป้องกันจะได้รับเงินรางวัลมหาศาล ตลอดทั้งวันมีการแจกจ่ายอุปกรณ์รูนเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับใช้กับกรินช่วยสะท้อนพลังสมาธิ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับตรวจสอบความผันผวน สิ่งเหล่านี้ใช้ได้กับพวกกริมหรืออาจไม่ได้ผลก็ได้ แต่อย่างไรทางกองทัพก็ได้ทำไปแล้ว ปฏิบัติการซุ่มโจมตีในเมืองได้เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว คนเหล่านี้ทั้งหมดเป็นผู้ใช้พลังเลเวลดีและสิ่งที่คอยพยุงจิตใจของพวกเขาก็คือกลยุทธ์มดล้มช้าง คิดใช้อาวุธปืนอันทรงอานุภาพโค่นล้มศัตรูระดับสูงกว่า ภายในตึกรับรองผู้ใช้พลังปรากฏภารกิจนับไม่ถ้วนทยอยถูกประกาศออกมาโดยกลุ่มพันธมิตรมนุษยชาติ และที่มากที่สุดก็คือภารกิจสอดแนม รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การได้รับข้อมูลของศัตรูถือเป็นเรื่องสำคัญมาก วิดีโอที่ชัดเจนเพียง10 นาทีก็เพียงพอที่จะได้รับรางวัลล้ำค่า อย่างไรก็ตามไม่มีใครโง่ทำภารกิจที่เสี่ยงเกินไป ฉินเฟิงเดินเข้ามาในตึกรับรองผู้ใช้พลัง แม้นี่จะเป็นช่วงเวลากลางคืนแต่กลับคึกคักมีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง มองไปรอบๆเท่าที่ตาเห็นผู้ใช้พลังเลเวล C มีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า100 คน โย่นั่นมันฉินเฟิงไม่ใช่หรือ น้ำเสียงประชดประชันถากถางดังขึ้นในฐานะผู้ใช้พลังเลเวล C แต่ดันเดินทางกลับมาถึงสถานชุมชนที่3ช้ากว่าฉินเฟิงเป็นเรื่องน่าอับอายนัก อย่างไรก็ตามข่าวที่เขาได้รับมันทำให้เจ้าตัวมีความสุขมาก ฉินเฟิงขอแสดงความยินดีด้วยที่นายรอดชีวิตมาได้ แต่ช่างน่าสงสารเกาหยูคังกลับโชคร้าย ตายอย่างไม่มีใครคาดคิด555 แต่ใครกันที่ปล่อยให้เขาทำตัวโลภมากแบบนั้น ทั้งที่นายเจตนาดีบอกให้หนีก่อนแท้ๆ เกาหยูคังเสียชีวิต อดีตอัจฉริยะผู้นี้เป็นผู้ใช้พลังที่มีอนาคตสดใสความก้าวหน้ามีไม่สิ้นสุด แต่กลับจบชีวิตลงอย่างไม่คาดฝัน ตลอดทั้งสถานชุมชนที่3มีขนาดเล็กแวดวงไม่ใหญ่โตนักดังนั้นทุกคนเลยรู้จักกันเป็นธรรมดา แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังมองมาทางนี้มองไปยังบุคคลที่ชื่อเสียงสะท้านดั่งสายฟ้าฟาดในช่วงที่ผ่านมา เป็นฉินเฟิงชายผู้ซึ่งสังหารจักรพรรดิช้างหวันเซี่ยง สังหารการดำรงอยู่ซึ่งผู้ใช้พลังมากมายไม่กล้ายั่วยุ ขณะนี้เมื่อเห็นการปรากฏตัวของฉินเฟิงพวกเขาก็ต้องประหลาดใจอีกฝ่ายเป็นแค่เด็กหนุ่มเท่านั้น ไหนจะมีไปหลีที่งามล่มเมืองเดินเคียงข้าง บางทีคุณอาจเป็นคนโชคร้ายคนต่อไปก็ได้นะฉะนั้นรีบไสหัวไปจากที่ก่อนที่จะเสียใจเถอะฉินเฟิงกล่าวน้ำเสียงเย็นชา คำเหน็บแนมนี้เป็นวาจาร้ายกาจตอบโต้เลยหญิง ฉันน่ะหรือ555นายกำลังพูดถึงตัวเองหรือเปล่านายนั่นแหละรีบกลับไปเมืองหลงฉวนดีกว่าน่า โอ้ไม่สิรีบกลับไปยังสี่เมืองทะเลเหนือดีกว่าไปทำตัวเป็นทรราชครองอำนาจที่นั่นเหอะ เลยหญิงตอนนี้มีความสุขมากเขาไม่สนใจคำเหน็บแนมของฉินเฟิง ทว่าสีหน้าของฉินเฟิงกลับยังคงเรียบเฉยตั้งแต่ต้นจนจบไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาเลย แม้จะเห็นท่าทีราวกับคนบ้าและความสะใจของเหลยหญิงแต่แววตาของเขากลับยังคงเฉยเมย งั้นมารอดูกัน มาดูกันว่าใครจะตายก่อน แน่นอนหากบังเอิญเจอกันในทุ่งล่าฉินเฟิงจะกระทืบไอ้บัดซบนี่ให้จมดิน แต่ในตอนนี้เขาทำไม่ได้เพราะนี่คือช่วงเวลาสงครามมิใช่หรือฉินเฟิงเดินผ่านเลยหญิงไปหยิบอุปกรณ์สื่อสารขึ้นมาเชื่อมต่อกับเครือข่ายของตึกรับรองผู้ใช้พลัง แล้วเลือกรับภารกิจสำหรับสังหารเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาค่าหัว 1,000 ล้านต่อตัวภารกิจสำรวจบันทึกวิดีโอ10 นาทีแลกกับเงิน10 ล้าน ภารกิจสกัดกั้นเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญามิให้เปิดช่องว่างมิติอีกครั้งรางวัล 10,000 ล้าน ภารกิจที่ประกาศโดยพันธมิตรมนุษยชาติละเอียดยิบย่อยมาก แต่ทุกอย่างที่ประกาศออกมาล้วนมีรางวัลที่สูงลิ่วมันมากพอที่จะกระตุ้นใจผู้คนให้ออกไปรับความเสี่ยงฉินเฟิงรับภารกิจไม่สนใจเลยหญิงเดินจากไปโดยตรง เลยหญิงวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่ของตึกรับรองผู้ใช้พลังและเอ่ยถามเจ้าฉินเฟิงมันรับภารกิจอะไรไป เจ้าหน้าที่เป็นแค่คนธรรมดาเขาอยู่ในเลเวล F เท่านั้น ดังนั้นไม่กล้าปิดบังเฉลยต่อเลยหญิงด้วยความหวาดกลัวนายท่านโปรดรอสักครู่ ทางเราจะเร่งทำการตรวจสอบให้ เมื่อล็อกอินเข้าระบบเจ้าหน้าที่ก็พบได้อย่างรวดเร็วว่าฉินเฟิงรับภารกิจอะไรไป เขาที่กำลังจ้องมองมันยังต้องตกตะลึง เพราะภารกิจที่ฉินเฟิงรับมันเกือบทุกภารกิจเลย ต้องรู้นะว่าหากรับภารกิจแล้วมันต้องมีการวางเงินประกัน มิฉะนั้นหากทุกคนเลือกรับเอาภารกิจทั้งหมดไปด้วยตัวคนเดียวแล้วดันทำไม่สำเร็จขึ้นมา นี่ไม่เท่ากับเป็นขาดขุดหลุมฝังพันธมิตรมนุษยชาติหรอกหรือ เจ้าหน้าที่บอกข้อมูลแก่เลยหญิงเมื่อเห็นมันเลยหญิงยังถึงขั้นผงะไปแต่สักพักก็ยิ้มเยาะออกมา รับภารกิจไปตั้งมากมายขนาดนี้เลยหญิงคงไม่ต้องลงมือด้วยตนเองอีกแล้ว อย่างไรฉินเฟิงย่อมจบชีวิตลงจมน้ำตายเพราะความมั่นใจของตัวเอง เลยหญิงคิดว่าน่าเสียดายจริงๆที่ไม่อาจเห็นฉากนั้นด้วยตาตนเอง เพียงแต่เลยหญิงคงไม่คาดคิดเลยว่าทุกภารกิจที่ฉินเฟิงรับมันเป็นเพราะเขามั่นใจว่าสามารถทำได้จริงๆ ไปหลีใช้ท่ามิติไปยังพิกัดที่บันทึกไว้ เมื่อปรากฏตัวขึ้นอีกทีฉินเฟิงก็อยู่ในสถานที่ต่อสู้ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อย ตอนที่ 408 แผนของฉินเฟิง โอบกอดทมิฬปกคลุมรอบกายกับเก็บกลิ่นอายฉินเฟิงไม่ให้เล็ดลอดออกมา เผ่ากริมมีจำนวนมหาศาลดังนั้นคิดทำอะไรจะต้องลงมืออย่างระมัดระวัง เนื่องจากการล่มสลายของเมืองลอยฟ้าแรงระเบิดก่อให้เกิดไฟไหม้ลุกลามแผ่เผาผืนป่าจนวอดวาย แต่ปัจจุบันไฟมอดลงแล้วประชากรเผ่ากริมที่รอดชีวิตมาได้กำลังจัดการเก็บกู้ซากกันอยู่ วัสดุที่ใช้สร้างเมืองลอยฟ้ามีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมาก แม้จะถูกระเบิดอย่างรุนแรงแต่สุดท้ายก็แค่กระเด็นกระดอนออกไป ส่วนใหญ่แล้วหากซ่อมแซมก็สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ และตอนนี้พวกมันกำลังกระจายตัวกันเป็นทีมเพื่อออกตามหาวัสดุและดันมีทีมหนึ่งตรงเข้ามายังทิศทางของฉินเฟิงพอดี เนื่องจากพวกมันบินกันเร็วเกินไปเลยใช้คลื่นความผันผวนชนิดหนึ่งที่คล้ายกับพลังสมาธิในการสื่อสาร ก็เหมือนกับเวลาเราขับรถเร็วๆเสียงลมมักจะอื้ออึงจนยากจะได้ยิน หากเอ่ยปากสนทนาด้วยเหตุนี้เองฉินเฟิงเลยสามารถดักฟังข้อมูลของพวกมันได้อย่างง่ายดาย หายนะนี้ต้องเป็นฝีมือของเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาที่เพิ่งหนีไปก่อนหน้านี้แน่นอน แม้จะเล็กจ้อยและอ่อนแอแต่กลับกล้าขัดขืนพวกเรา ทำได้ถึงขนาดนี้บางทีพวกเขาอาจมีวัสดุดีๆที่สามารถใช้ซ่อมแซมเมืองลอยฟ้าอยู่ก็ได้ ที่สำคัญกว่านั้นอาจจะมีอาหารด้วย เมืองลอยฟ้าถูกระเบิดสารอาหารที่พวกเรากักตุนไว้สำหรับบุกต่างมิติเป็นระยะเวลา10 ปีหายไปหมดเลย ไอสารเลวทั้งหมดเป็นเพราะพวกเขาสหายร่วมชาติของพวกเราต้องจบชีวิตลงมากมาย ลองบุกเมืองมนุษย์กันเหอะบางทีพวกเราอาจได้ในสิ่งที่ต้องการ เนื่องจากมนุษย์ได้ลุกขึ้นต่อต้านและสร้างความเสียหายใหญ่โตทัศนคติของพวกมันที่มีต่อมนุษย์ เลยไม่เป็นมิตรเอามากๆแน่นอนสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์อย่างไรย่อมไม่มีทางเป็นเรื่องดี ยังไงก็ตามไม่มีทางที่ฉินเฟิงจะปล่อยให้พวกมันบุกไปถึงสถานชุมชนที่3อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในตอนนี้ เพราะจำนวนเผ่ากริมที่รอดชีวิตมาได้มีมากถึง10,000 ตัวเป็นตัวเลขที่มากเกินไป ต้องค่อยๆทยอยฆ่าทิ้ง โอบกอดทมิฬรูนมืดหน้าพรั่นพรึงแตกตัวออกมากระจายเข้าปกคลุมกริมกลุ่มนี้ทันทีความมืดมิดยามค่ำคืนคืออาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉินเฟิง กระทั่งเผ่ากริมก็ยังไม่ทันสังเกตเห็นระหว่างบินตรงมาข้างหน้าพวกมันก็สูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าไป ลำแสงแห่งความมืด เส้นแสงสีดำปะทุออกจาก10 นิ้วพุ่งเข้าใส่กริมทั้งกลุ่มในเวลาพร้อมๆกัน ความสามารถกัดกร่อนอันทรงพลังของ Ability มืด ข่มพวกมันให้อ่อนแอลงจนถึงขั้นไม่สามารถใช้งานปีกได้อีกต่อไป ปูปูปูกริมนับสิบทยอยร่วงตกพื้นทีละตัว บางตัวก็ห้อยอยู่บนกิ่งไม้ ฉินเฟิงตั้งท่ารออยู่เบื้องล่างก่อนแล้ว มีดกษัตริย์ครามปาดสวนเข้าใส่คอของกริมที่ตกลงตามแรงโน้มถ่วง กริมตัวแรกต้องการจะหลบเลี่ยงมันกรีดร้องออกมาแต่ผลลัพธ์แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ ฉวก หัวที่ดูประหลาดตาม้วนกลิ้งลงกับพื้น ดวงตาใหญ่โตเบิกกว้างตกตายอย่างไม่ยุติธรรม ฉินเฟิงหายวับไปจากจุดเดิมเคลื่อนกายราวกับภูตผีในความมืดโผล่อีกตำแหน่งที่กริมอีกตัวกำลังร่วงตกลงมาเพียงชั่วพริบตา กริมนับสิบทั้งทีมของมันได้ถูกทำลายลง ฉินเฟิงลากร่างของพวกมันเข้าหาตนด้วยพลังสมาธิ ฉินเฟิงฉีกเสื้อของศพกริมออกพบว่ากล้ามเนื้อบนหน้าอกของพวกมันมีอัญมณีสาดไสวสดใสถูกฝังอยู่ เจ้าสิ่งนี้คาดว่าน่าจะติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด นี่คือแก่นพลังงานของเผ่ากริม เผ่าพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดแหล่งพลังงานที่ไม่เหมือนใครตั้งแต่เกิด นี่คือเหตุผลที่ทั้งกองทัพของมันมีความแข็งแกร่งสูงถึงเลเวล C ฉินเฟิงยกมือขึ้นดีดนิ้วดังป๊อสะเก็ดไฟกองหนึ่งร่วงตกลงเผาศพเบื้องหน้าเพียงพริบตา ร่างน่าเกลียดก็หลงเหลือเพียงอัญมณีแวววาวและโปร่งใส ขนาดเท่าก้อนกรวด ฉินเฟิงหยิบอัญมณีทั้ง10 ชิ้นมาไว้ในมือ แม้พลังงานจากมันจะไม่มากเท่ากับนายพลสัตว์ร้ายเลเวล C แต่อย่างน้อยก็บรรจุพลังงานไว้มากถึงครึ่งของมัน นิสัยตามธรรมชาติของมนุษย์คือความโลภ พวกเขาสนเพียงผลกำไรเท่านั้น และรางวัลจากทางพันธมิตรมนุษยชาติแค่อย่างเดียว เห็นได้ชัดว่าไม่เพียงพอที่จะล่อยใจพวกเขาให้บุกเข้ามากวาดล้างสังหารเผ่ากริม ดังนั้นอัญมณีในมือฉินเฟิงทั้งหมดจะกลายเป็นหมากต่อรองของฉินเฟิง เพื่อใช้ดึงดูดใจของคนเหล่านั้นมา ฉินเฟิงยังคงเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ ส่วนพวกกริมที่แยกตัวออกมาคนเดียวหรือเป็นทีมเล็กๆ เพื่อรวบรวมวัสดุที่ยังเหลืออยู่ของเมืองลอยฟ้า ทั้งหมดต่างถูกล่าสังหารโดยฉินเฟิงอย่างเงียบงัน ฉินเฟิงในเวลานี้ไม่ต่างจากเพชฌฆาตยามค่ำคืน ทั้งหมด 153 ตัว ภายในเวลาแค่1 ชั่วโมง ท่ามกลางเทือกเขาหลงฉวน ฉินเฟิงสามารถล่ากริมได้เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามวิธีการล่าอันสมบูรณ์แบบเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าไม่อาจใช้งานได้นานนัก เพราะไม่นานเผ่ากริมก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของสถานการณ์ เกิดอะไรขึ้น แหล่งข่าวบอกว่าออกไปเก็บกู้วัสดุไม่ใช่หรือทำไมถึงยังไม่กลับมากันสักที ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง อย่าประมาทดีกว่าควรลองติดต่อดู บ้าหน้าติดต่อไม่ได้ เดี๋ยวข้าจะออกไปตามหาศพ ต่อจากนี้ไปพวกเราควรจะนับจำนวนคนและจัดเตรียมกำลังอย่างระมัดระวัง ที่นี่อาจมีอันตรายมากกว่าที่พวกเราคิด เวลานี้เผ่ากริมยอมถอยจากแนวหน้าถอนตัวกันออกมา ทั้งยังค้นพบว่ากำลังพลของพวกมันสูญเสียไปกว่า100ตนเช่นกัน ตอนนี้รองผู้บัญชาการของพวกมันที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล C ระดับราชันปัจจุบันมันมีใบหน้าซีดขาว ปกติน่าเกลียดอยู่แล้วนี่ยิ่งดูน่าเกลียดกว่าเดิม อันดับแรกสร้างเมืองป้องกันก่อนเถอะ พวกเราเก็บกู้เครื่องจักรมาได้บางส่วนแล้วปืนใหญ่พลังงานก็พร้อมใช้งาน แม้เผ่ากริมจะมีความแข็งแกร่งอยู่ที่เลเวล C แต่ตอนนี้พวกมันรู้สึกไม่ปลอดภัย ฉินเฟิงไม่มีโอกาสลอบโจมตีอีกต่อไป อย่างไรก็ตามฉินเฟิงแน่นอนไม่ยินยอมปล่อยพวกมัน ไปหลีทั้งหมดขึ้นอยู่กับเธอแล้ว ฉินเฟิงกล่าวเสียงจม ได้เลยไอ้สารเลวพวกนี้ฉันจะไม่ยอมปล่อยพวกมันไป ในดวงตากระจ่างใสของไปหลีเผยถึงร่องรอยจางๆของความโกรธ แม้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเกาหยูคังจะเป็นในฐานะสหายที่ดีเท่านั้น แต่เกาหยูคังเคยเลี้ยงข้าวไปหลี ทั้งยังแสดงถึงความรู้สึกจริงใจ ต้องไม่ลืมนะว่าไปหลีไวต่ออะไรพวกนี้มาก เธอไม่อาจจับจิตมุ่งร้ายของอีกฝ่ายได้เลย ฉะนั้นจึงยอมรับเกาหยูคังในฐานะสหาย แต่ผลสุดท้ายสหายคนนั้นกลับต้องหลับไหลลงในที่แห่งนี้ตลอดกาล โดยที่เธอไม่อาจช่วยเหลืออะไรได้เลย ความคับข้องใจเช่นนี้ความโกรธและเกลียดชังนี้ ยังจะสามารถระงับได้อีกหรือ ร่างกายของไปหลีหดตัวลงอย่างรวดเร็ว เธอกระโจนออกจากชุดเดรส จากนั้นก็เริ่มขยายตัวขึ้นจนสามารถยืนหยัดต้านสายลม ในพริบตาไปหลีได้เปิดเผยความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล C ออกมา เธอสูงกว่า 15 เมตร ขนฟูเปล่งประกายระยิบระยับไปด้วยแสงดาวสีเงินท่ามกลางแสงจันทร์ และเบื้องหลังเธอปรากฏห้าหางกำลังกวัดแกว่งไปมาคล้ายกับกำลังฉีกมิติอยู่ตลอดเวลา ไปหลีกระโจนขึ้นทันใด ฉินเฟิงยกอุปกรณ์สื่อสารขึ้นบันทึกภาพจากระยะไกล เล็งไปยังตำแหน่งที่พวกกริมกำลังรวมตัวกันอยู่ในขณะนี้ ให้พันธมิตรมนุษย์เข้าใจผิดว่าพวกกริมยั่วยุให้สัตว์ร้ายเลเวลซีโกรธก็แล้วกัน ร่างของไปหลีเพิ่มพูนขนาดกลายเป็นใหญ่โต ทว่ากลับว่องไวปราดเปรียวยิ่งกว่าเดิม เธอไม่ได้ปิดซ่อนความแข็งแกร่งของตัวเองแม้แต่น้อย พริบตาเดียวกระโจนเข้าไปถึงค่ายของพวกกริม กริมหลายตัวไม่มีเวลามากพอจะหลบเลี่ยง ถูกเธอเหยียบตายจมตีนทันที อาร์กริมที่ถูกเหยียบส่งเสียงกรีดร้องน่าเวทนา หางยาวของไปหลีกวาดออกไปกริมหลายสิบตนปลิวขึ้นไปในอากาศทันที นี่ไม่ใช่แค่การเป่าให้ลอยออกไป แต่ทุกการกวัดแกว่งหางของเธอสร้างรอยแยกมิติปรากฏขึ้นนับไม่ถ้วน ฆ่ามัน เร็วเข้าสังหารมันซะ รีบถอนกำลังให้ข้ารับมือมันเอง รองหัวหน้ากริมเลเวลซีระดับราชันระเบิดอำนาจครึ่งหนึ่งออกมาปราดเข้าหาไปหลี ในสายตาของไปหลีเผยถึงความดูถูกระคนโกรธแค้นที่ตัวตนต่ำต้อยมาล่วงเกินจักรพรรดิอย่างเธอ กาส ไปหลีคำรามเกรี้ยวกราดเพียงพริบตาทั้งร่างของกริมระดับราชันก็ถูกคลุมไปด้วยแสงสีเงิน มีสภาพราวกับกล่องกักขังตัวมันเอาไว้ ต่อมากล่องลูกบาศก์เริ่มหดแคบลง ลดขนาดลงอย่างต่อเนื่อง จาก 2 เมตรกลายเป็น 1 เมตรกริมระดับราชันพยายามต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก แต่สุดท้ายถูกบีบจนมีขนาดเท่าลูกบอล ปีกมิอาจสยายถูกหักคับให้หักลง